พอได้ยินโปรเจกต์นี้นะครับผมว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วก็ยิ่งร่วมทำกับทาง TikTok ด้วยเราเล่นเราเล่น TikTok อยู่แล้วสามคนนี้นะครับถ้าใครเล่น
อืม
TikTok จะเห็นอยู่ก็เลยรีบตอบตกลงทันทีนะครับผมเป็นงานใหม่แล้วก็ท้าทายมากแล้วก็อยากทำมากๆเลยครับคือยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลยตอบตกลงไปก่อนแล้วครับ
เหมือนกัน
แล้วก็ได้ได้ได้น้องส้มมารีมาเล่นด้วยก็คือเราไม่เคยร่วมงานกันแล้วก็แบงค์ด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบว่าอยากร่วมงานอะไรเงี้ยครับผม
Character เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
character เหรอครับ
character อ่ะ
เพิ่งได้ยินมานะครับผมนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะเพิ่งได้ยินมาว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่า character พี่เต๋านะเป็นผู้ชาย perfect
เออ
แต่ทำบริษัทแฟชั่นแต่เป็นผู้ชาย perfect นะครับแต่ว่าไม่รู้เรื่องแฟชั่นแต่อยากทำบริษัทแฟชั่น
อืม
ครับผม character ประมาณนี้ครับ
ของส้มเป็นเหมือนแบบเด็กจบใหม่ไฟแรงที่แบบว่าอยากทำงานแฟชั่นแต่ว่าไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยอะไรเงี้ยจับพลัดจับผลูก็เลยได้มาทำงานกับเจ้านายที่ไม่รู้เรื่องแฟชั่นอะไรเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบเพื่อนร่วมงานที่แปลกๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วน
ชีวิตก็จะปวดหัวนิดนึงพออยู่บริษัทนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ส่วนผมก็เป็นเอ่อพนักงานคนหนึ่งครับ ที่อยู่ในบริษัทของพี่เต๋าแล้วก็ได้เกิดตกหลุมรัก
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยยังไม่ได้
โอเคยังไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใจเย็นใจเย็น
ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรได้หรือไม่ได้
อ่าเดี๋ยวให้
ตกหลุมรักเอ่อตัวละครหนึ่งครับ
ครับ
ในเรื่องแล้วก็แล้วก็ได้เกิดสงคราม
โอ้โห
ไม่มีสงครามด้วย
ตอนนี้ตอนนี้เรื่องย่อมาครับ
เราเล่นเรื่องเดียวกันใช่ป่าวะ
ปรับเปลี่ยนได้เรื่อย
เราเล่นเราเล่นเรื่องเดียวกัน
เราเล่นเรื่องเดียวกันนะ
เอออ่ะ
เอาเป็นว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ที่แบบน่าสนใจมาก
ๆครับ
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งครั้งแรกของ TikTok นะครับ แล้วก็อย่างที่พี่เต๋อบอกไปคือ สาม คนเราเนี่ยเล่น TikTok อยู่แล้ว แล้วก็ชอบชอบแอปพลิเคชันนี้มาก เราก็เลยตอบตกลงไวมากเพราะมันน่าสนใจมาก
อืม ใช่
ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบ support ด้วยนะครับผม
เราคาดหวังไหมครับว่าปกติเราเป็น
ครับผม
creator อยู่แล้วใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ
คาดหวังครับ
เป็นดาวอยู่แล้ว
คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังว่าจะ
ก็
ก็คาดหวังว่าคนจะชอบด้วยคาดหวังว่ามันคือเราจากที่เราแบบได้ยินเนื้อเรื่องคร่าวๆเราก็รู้สึกว่าสนุกอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็คาดหวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินกับการได้ดูจริงๆก็แอบแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ถ่ายก็กำลังแบบลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าแล้วตอนถ่ายพอมันเป็นซีรีส์แนวตั้งนี่มันจะต้องถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่
ถ่ายออกมาสวย ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง TikTok กับทาง Star Hunter นะครับจับมือกันนะครับผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็อยากจะให้ติดตามนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนมีทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันครับส่วนเรื่องของเราเรื่องที่สองนะครับ
เรื่องที่สอง